คุณเคยเจอปัญหาเหมือนผมไหมครับ จะรับสายปิดดีลร้อยล้านทั้งทีก็หาโทรศัพท์ไม่เจอ ผมขอแนะนำนาฬิกาสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ยี่ห้อ Lexro นาฬิกาที่สามารถรับสายได้ เสียงสนทนาชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือเสียงจริงจากไมค์สมาร์ทวอทช์ทั่วไป
สวัสดีค่ะบอสค่ะเข้าประชุมด่วนค่ะ
และนี่คือเสียงไมโครโฟนจาก Lexro
สวัสดีค่ะบอสค่ะเข้าประชุมด่วนค่ะ
Lexro มาพร้อมกับชิปประมวลผลใหม่ หน้าจอลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ตัวแบตสามารถ standby ได้สูงสุดถึง เจ็ด วัน สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ง่ายๆ เมื่อเปรียบเทียบกับสมาร์ทวอทช์ทั่วไปแล้ว Lexro มาพร้อมกับสายรุ่นใหม่ สบายมากยิ่งขึ้น หน้าจอใหญ่ขึ้นถึง สอง เท่า ตอบสนองการ touch screen ได้ดีกว่า รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สั่งวันนี้ได้รับสินค้าภายใน สอง วันเก็บปลายทางปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับ เราจะมาเริ่ม unboxing ให้ดูกันนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาจะมีตัวเรือนสายรัด และที่ชาร์จพร้อมใช้งานทันที โดยเราจะเริ่มจากการใส่ตัวสายเข้ากับหน้าจอ Lexro ออกแบบมาให้ขนาดกระทัดรัด สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายๆ ไม่เกะกะ หน้าจอ Lexro เป็นหน้าจอสี สอง นิ้ว สีสันสดใส ชัดเจน สามารถเปลี่ยนรูปหน้าปัดได้ แสดงผลทุกครั้งเมื่อหันข้อมือเข้ากับตัว Lexro สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ iOS เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปในมือถือ และกดเชื่อมต่อในตัวแอป ง่ายๆแค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ตัวนาฬิกานะครับมีฟังก์ชันครบเท่ากับสมาร์ทวอทช์รุ่นแพงๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายโทรศัพท์ การวัดจำนวนก้าว วัดรอบหัวใจ วัดการนอน หรือดูข้อความแจ้งเตือนก็ได้สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ยี่ห้อ Lexro ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน สอง วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ เซเว่น Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ